เอาวะพร้อมเข้าที่หนึ่งสองสามไป
โอ้ย ปาด ปานพญานาค
เปิดเนี่ย
ดีเห็นอยู่เห็นอยู่
เปิด
นี่เป็นผงลงมาเลยผงกระจุยกระจาย
โอ้โหไหล
โอ้ยเจ็บคอเลย
โอ้ขึ้นสูงจังโอ้ม่วนโคตรดีอ่ะ
ป้าด ม่วนดีเลยวะ จำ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 อยู่
เบิ่งใส่กันเด้อกล้องบ่เห็นเด้เบิ่งตาเป้าล่ะ
โอ้ยเนาะนี่ตาดิ
แนมเห็นอยู่แนมเห็นอยู่
โอ้สบายสั่ง
โอ้ สบายสบาย
ปาดคือเบาแมงแต่บัดนี้
สบายสบายสบาย
เบาเบาเบาอีหลีเบาอีหลี
เบิ่งใส่กันเด้อเบิ่งใส่กันเด้อ
กูไม่เห็นละสู
เห็นอยู่เห็นอยู่
โอ้ตาบอด
ปาดเบาเป็นเบาวะ
นี่เห็นหรือบ่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
สบายสบาย
ได้แล้วว่าบ่
ลอยขึ้นไป ลอยวิไปดิเอาอีกเก้าบาทดิลอยวิไป <laughs> กระดาษขึ้นมาเล่นกันเนี่ยน่ะ
โอ้สบายสบายสบาย
คักแล้วสร้างจริง
ฮะ
คักแล้วทอ
ปาดเบาว่าเบาแม่มึงบาดดิ
โอ้ยพ่อทำไม
เห็นป่ะ
พิมพ์เดียวจะ
เออแนมแนมไว้เด้อ
อย่าแพ้แพ้
ปาดโคตรนิ่งเลยว่ะ
ปาด
เบาว่ะ
เบาแล้ว
แมงอยู่เสยแมง
หกสิบพัน
เจ็ดสิบแล้ว
เอาได้บ่
เออเจ็ดสิบพันเลย
นั่นให้ได้
เดี๋ยวแล้ว
เสียละเศร้าบาทบอกว่า <laughs> โอ้ยแปดสิบกับพันเนาะนี่ร้อยขึ้นครับ
โอ้
ร้อยแปดสิบว่าอยู่กว่า
แปดสิบพันล่ะ
โอ้ ร้อยร้อยสามสิบบ่อยู่ไป เอาจังหวะนี้คือจมเดี๋ยวมัน
ได้ไปพิมพ์
โอ้ยเบาเป็นเบานะสู
บอกอุ้ยบ่เห็นเลย
นี่นี่ มันไม่หมกตีเลยอ่ะ เห็นมั้เน็ต
โอ้นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ
เห็นแล้ว
นิ่งบาดนี่
เห็นแล้วบ่นั่นน่ะ เอาเสร็จแล้ววะ
ปาดร้อยเออร้อยสิบละ
ร้อยสิบพัน
อันนี้นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
บ่ร้อยสามอยู่บ่นี่ สร้าง
ร้อยยี่สิบพัน
ร้อยยี่สิบพัน
เห็นบ่นั่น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 
โอ้ยเบาอีหลีเด้อ
สาม
ต่ำลงมา
หนึ่งเป๊ะ